คุณเป็นผู้นำประเทศได้ยังไงฮะ เอาความคิดโง่ๆมาจากไหน น้ำจะท่วมโลกสึนามิจะถล่มกรุงเทพมันเป็นไปไม่ได้คุณมันบ้าเสียสติไปแล้ว
คุณอาจจะมีอำนาจในพรรคการเมืองของคุณ คุณอาจจะร่ำรวยล้นฟ้า คุณอาจจะมีบารมีทางการเมือง แต่คุณไม่มีวันมีอำนาจเหนือธรรมชาติได้
บ้ามากไม่เคยพบไม่เคยเห็นคุณทำอย่างเงี้ยมันจะทำให้พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยพัง ไอ้พรรคฝ่ายค้านเนี่ยมันต้องเหยียบและจมดินแน่ ผมขอบอกคุณไปนะ ถ้าเกิดคุณลงจากเก้าอี้นายกเมื่อไหร่แล้วก็ผมนี่แหละจะนั่งเก้าอี้แทนคุณเอง
ท่านสมชาติ ถ้าท่านกระหายอยากได้มันนะ ท่านมาเอาไปเลย แต่ท่านอย่ามาขวางทางผม เวลาเนี้ย ชีวิตและความปลอดภัยของประชาชน มันมีค่ามากกว่าตำแหน่งหัวโขนที่ผมสวมใส่อยู่นัก